ในนัดเยือนเก็บแต้มดีที่คอยสนับสนุน support สโมสรของ
นำท่านผู้ชมนะครับมาชมไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนะครับ นัดที่ 16 ของฤดูกาล ขอนแก่นยูไนเต็ดพบกับ ChonburiFC ชลบุรีมีโอกาสลุ้นได้ก่อนนะครับจากแฮร์ริสันไคออนแต่ว่าบอลหลุดกรอบออกไป
งัดมาสวยมากนะครับเรากลับมาจบที่แฮร์สันไคออนครับหลุดเข้ามาครับบอลหูหลักไม่ดีด้วยครับแล้วจังหวะยิงก็หลุดเสาทางขวาไปเยอะมากนะครับดีดด้วยซ้ายครับ ประตูนี่เซฟไม่ได้แล้วครับจิรวัฒน์วังทพันธ์นะครับ
คือทาง ฝั่งของขอนแก่นเองก็มีโอกาสลุ้นจากจังหวะนี้ว่าจะเป็นจุดโทษหรือเปล่าชิสนุพงษ์โชติโดนทำฟาวล์โดยเฉลิมพงษ์เกิดแก้วแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ได้เป่านะครับแล้วมูริโลกระชากหลุดขึ้นมามูริโลลูกนี้ตบเข้ามาเป็นจังหวะของชาญณรงค์พรหมศรีแก้วโอ้โหยิงข้ามคานออกไปแบบไม่ได้ลุ้นเลยนะครับ
โอกาสทองครับของเจ้าตัวครับชานรงค์ครับ น่าจะเป็นประตูให้กับชลบุรีอย่างมากเลยครับประตูนี้ซัดด้วยขวาบอลมันกระดอนพื้นนะครับ แต่ก็ต้องชมมูริโร่นะครับพามาจากตรงกลางครับ
นี่ครับลูกนี้สุ่มเสี่ยงว่าจะได้จุดโทษเหมือนกันนะครับสำหรับทางชลบุรีทางขอนแก่นแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรนะครับ
เฉลิมพงษ์เกิดเกล้าครับปะทะกับ ชิษณุพงศ์ครับ
เอาครับพานุพงษ์หานสุริเปิดขึ้นมาจากกิจพาลพลจับแล้วเปิดมาลูกนี้ชิษณุพงษ์โชติดีดเข้าไปแต่ว่ามีธงก่อนนะครับ ธงล้ำหน้าแต่ว่าเนี่ยครับ ภาพแบบนี้เนี่ยมองแล้วดูแบบอาจจะเหลื่อมๆแต่ว่า ห้อง VAR เนี่ยมีการตีเส้นเช็คนะครับ แล้วดูครับโอ้โหชิษณุพงษ์ดีสวยเลยนะครับยิงประตูทีมเก่าของตัวเอง ให้ดูกันก่อนนะครับก่อนที่ VAR จะเช็ค เนี่ยครับจากกินเนี่ยมองเห็นแล้วนะครับแล้วเปิดมาได้สวยมากชิษณุพงษ์ก็ไม่พลาดด้วย แล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับปรากฏว่าทางห้อง VAR เนี่ยตีเส้นมาแล้ว ไม่ล้ำหน้านะครับ ดูครับ มีทาง ฝั่งของแนวรับชลบุรีนะครับที่ยืนห้อยอยู่ ทำให้ทางขอนแก่นครับออกนำนะครับในช่วงทดเวลาครึ่งแรก1-0ครับชิษณุพงษ์โชติ เฮกันสะใจเลยนะครับ มาได้ประตูในช่วงท้าย หลังจากนั้นในครึ่งเวลาหลังครับชลบุรีโจมตีมูริโลหลุดเข้ามาแล้วยิงลูกนี้นี่ผ่านหน้าประตูออกไปนะครับบอลมันติดไซด์ก้อยเยอะ
โยกหนีเออร์เนสโตมาได้ครับเราซัดด้วยซ้ายครับผ่าไม่ได้สวยนะครับมูริโร่วันนี้ขยันมากครับ
พิทักษ์พิมพ์แป้เปิดมาลีล่ามงบอลตกมายศกรบูรพา ออกเป็นทางชันรงค์พรหมศรีแก้วนะครับลูกนี้ ที่ยิงหลุดออกไป โอ้โห นี่เป็นลูกยิงก่อนหน้านี้นะครับของยศกรบูรพาก็ติดเซฟของจิรวัฒน์วังทพันธ์
มีโอกาสได้ลุ้นประตูเลยครับลูกนี้ของยศกรครับลงมาเกือบจะใส่ทีเด็ดได้ครับยศกรครับ แต่ว่าก็ไม่พลาดอีกเหมือนกันครับจิรวัฒน์วังทพันธ์
และจังหวะพลาดลูกนี้ของปริญญามาเข้าทางจักริดโอ้โหแต่ว่ายิงไม่ตรงกรอบครับ เกือบจะฝังเป็น 2-0 ครับขอนแก่น
เนี่ยลองจิวครับตวัดมาแล้วเนี่ยพลาดแบบโอ้โหน่าเหลือเชื่อมากครับปริญญาแต่ก็ยังดีนะครับรีบลุกขึ้นมาแก้ตัวพยายามจะไปบล็อกครับยิงกระดอนพื้นครับจากกริดแล้วหลุดเสาแรกไปครับ
ไม่ได้ประตูที่ 2 และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะ ChonburiFC ไป1-0นะครับ